ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ นะครับวันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มนะครับสองไซส์ สองขนาดนะครับ เรามาดูนะครับ เล่มแรกกันก่อนนะครับ นะครับ เล่มแรกนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ มีด มีอายุ นะครับ เป็นร้อยปีนะครับ นะครับ ฝักไม้ประดู่นะครับด้ามไม้ประดู่นะครับนะครับ นี่นะครับ ที่ว่ามีดร้อยปีนั้นนะครับก็ต้องนี้นะครับ มีรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับ นะครับ มีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับนะครับ ด้ามใหญ่นะครับมีดเล่มนี้ด้ามจับใหญ่นะครับ อ้วนนะครับ นี่นะครับโลหะอย่างดีนะครับ นะครับ ผสมเงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับดูครับความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ช่างชาวบ้านชาวบ้านนะครับทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ นะครับเอาไปให้หลวงพ่อปลุกเสก อธิษฐานจิตนะครับ นะครับ เป็นข้าเรือบดีนะครับ ก็เรียกว่า นะครับ คนมีตังนะครับมีบุญวาสนาเท่านั้นนะครับ นะครับ บูชามาแล้วนะครับก็ให้หลวงพ่อเจิม นะครับ นี่นะครับ จานลงไปนะครับบนใบบนฝักมีดอย่างนี้นะครับ นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ รอยจานฟ้าลายมือหลวงพ่อนะครับขีดขีดขีดจานไปนี้นะครับ ครับหลวงพ่อจะมี นะครับ มีดเล่มเล็กๆนะครับสาลิกานะครับ ขีดจานลงไปนะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับเขาก็รักษากันมาอย่างยาวนานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับรอยมือลายมือหลวงพ่อจานไว้นะครับ สวยงามนะครับดูครับ ตัวอุนะครับ นะครับ แล้วเหล่านี้นะครับลอยเลือนลางไปนะครับ นะครับ สวยงามนะครับเขาเก็บรักษากันนะครับ ไม่มี คราบใครนะครับ นะครับไม่มีคราบใครไม่มีนะครับ สวยงามเลยนะครับ ชั่วอายุ สองอายุคนแล้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ตั้งแต่คุณตานะครับแล้วก็มาลูกคุณตานะครับ แล้วก็ถึงตกทอดลงมาถึงรุ่นหลานนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้เห็นกันนะครับ นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ดูครับ ความเก่าศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ดูครับคราบไคลเหล่านี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ อันเก่านั้นน่าจะมีนะเชือกหรือหวายรัดไว้นะครับ แต่ ด้วยความ นะครับการที่ทำฝักมีดนั้นนะครับ เขาจะทำเดือยหรืออะไรสักอย่างนะครับประกบเข้ากันเพื่อความแน่นปึ๊กเลยนะครับ นะครับไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะครับ นะครับ ถ้าจะให้สวยก็ต้องไปรัด นะครับ ทำปอกรัดไว้นะครับ ยืดอายุการใช้งานไปอีก เป็นร้อยปีนะครับ นะครับ นี่นะครับ เอาไป นะครับคุ้มครองปกป้องรักษานะครับ นะครับมีดเล่มนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูภายนอกแล้วนะครับ นะครับความเข้มขลังนะครับ เราก็มาดูภายในกันนะครับ ตามด้ามมีดนี่นะครับก็มีรอยจานไว้เหมือนกันนะครับนะครับแต่เนื่องจาก ถูกจับถูก ใช้บ่อยๆนะครับก็เลือนลางไปแต่ก็ ถ้าเอากล้องส่องจะเห็นนะครับนะครับเป็นรอยขีดๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับใครสนใจนะครับ ก็ ไม่ควรพลาดนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ได้มาหมาดๆนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับยันตัวนี้ก็ ยันตรีนะครับนะครับเขาเรียกยันตรีนะครับ นะครับ บนยันนี้นะครับจะมีนะครับอักขระนะครับดูครับชัดเจนนะครับ รอยตอกด้วยมือชัดๆอย่างนี้นะครับนะครับ ดูครับนาคสมพงษ์หรือว่านาคเกี้ยวนะครับ นะครับ ตอกไว้บนใบมีดนี้นะครับด้วยความชัดเจนเลยนะครับ นะครับนี่นะครับ นาคสมพงษ์รุ่นเก่ายุคเก่านะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ นะครับ สวยงามนะครับดูครับ ลึกๆชัดๆอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับ นะโมหรือพุทธายะหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็น่าจะใช่นะครับ นะครับ นี่นะครับ ใคร สนใจนะครับ เอาไปทำน้ำมนต์ทำพิธีต่างๆขับไล่พวกผีปีศาจนะครับนี่นะครับ มีดเล่มนี้เลยนะครับแนะนำนะครับ นะครับ ปลายไม่แหลมนะครับ แต่ก่อนนี้ไม่ไม่คมนะครับสงสัยเจ้าของเอาไปฝนนะครับ นะครับจึงมีรอยคมนิดหน่อยนะครับ ครับเปิดคมนะครับเพื่อใช้งานนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นยันประจำหลวงพ่อเลยนะครับ ยันตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้ายันเสื้อยัน บนใบมีดต่างๆนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆงาแกะต่างๆนะครับ นะครับ มียันตัวนี้นะครับคือยันนะ นะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะนะครับนะครับยันนี้นะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นะครับ ดูครับปิดด้วยตัวอุนะครับนะครับแล้วก็นะครับพระคาถาบทนี้นะครับ นะครับที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับตอกไว้บนใบมีดนี้นะครับนะครับ ครับอิติปิโสเรียนเตี้ยนะครับ นะครับย่อนะครับ ถ้าแปล นะครับ จะ กระดาษ หน้าสี่ เอ หน้า เอ สี่ อะไรเนี่ยครับจะกองท่วมหลังช้างเลยนะครับคำแปลนะครับคาถาบทนี้นะครับ นะครับมาตอกไว้บนใบมีดนี้นะครับนะครับ ดูครับปิดด้วยตัวอุนะครับ ครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ เอาไปปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใครโดนของนะครับ โดนคุณไสยมนต์ดำนะครับนะครับ โดนพวกผีปีศาจนะครับ นะครับลมพัดลมเพลงนี่นะครับ หาสาเหตุไม่เจออย่างนี้นะครับ เอาไปทำน้ำมนต์ขับไล่ทำน้ำมนต์กินทำน้ำมนต์อาบนะครับ นะครับ อธิษฐานจิตขอพรจากหลวงพ่อนะครับนะครับ นะครับท่านผู้ใดมีวิชาอาคมยิ่งดีนะครับนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ผ่านพิธีต่างๆนะครับใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับ นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ นะครับบนด้ามมีดนี่นะครับก็มีนะครับรอยจานนะครับ นะครับรอยลายมือหลวงพ่อนะครับจานไว้นะครับเนื่องจากถูกถูถูกจับถูกใช้บ่อยๆนะครับ ลบเลือนไปนะครับแต่ยังมีเห็นนะครับ ต้องเอากล้องส่องนะครับ นะครับนี่นะครับ อย่างนี้ไม่ต้องส่องนะครับเพราะว่า ตอกลงไปอย่างชัดเจนลึกๆนะครับนี่นะครับ นะครับ ใครอ่านได้นะครับ นะครับ นะครับ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูครับรอยตอก นะครับ โบราณโบราณนะครับ ลึกๆชัดๆอย่างนี้นะครับ นะครับ นาคเกี้ยวนะครับหรือว่านาคสมพงษ์นะครับ นี่นะครับทำพิธีต่างๆนะครับนะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ นะครับ เก็บออดออดแอดแอดหาสาเหตุไม่เจอนี่นะครับนี่นะครับ นั่นแหละครับ มีสิ่งสถิตอยู่ในร่างนะครับ นะครับมาแอบแฝงอาศัยในร่างเรานะครับ หรือว่าญาติพี่น้องนะครับ หรือว่าจะเอาไปรักษาดูแลผู้เก็บผู้ป่วยต่างๆนะครับนะครับนี่นะครับสิวตัวใหญ่ๆหนาๆอย่างนี้นะครับ ตอกแล้วจะมีรอยเกินนะครับนะครับอย่างนี้นะครับ การสร้างแบบโบราณโบราณนะครับ นะครับตอกลึกๆชัดๆนะครับ สิวตัวใหญ่หนาๆตอกอย่างโป๊กปักโป๊กปักเลยนะครับนะครับ สวยครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดเล่มนี้บอกเลยนะครับ สมควรอย่างยิ่งนะครับนะครับ ในเรื่องราคานั้นก็ไม่สูงนะครับเพราะว่าด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับสวยงามมากนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับเล่มนี้นะครับ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกว่านั้นอีกนะครับยิ่งเข้มขลังไปอีกนะครับ เนื่องจากนะครับ นี่ร้อยกว่าปีนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ร้อยสิบกว่าปีนะครับ ดูครับ ร้อยสิบกว่าปีทิ้งร่องรอยให้เราสังเกตเห็นกันนะครับ นี่นะครับฝักดูครับ ถ้าอย่างนี้แล้วก็นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หลวงพ่อเดิม รุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเป็นเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระรูปหล่ออะไรต่างๆนะครับ รุ่นแรกก็ว่าได้นะครับเพราะว่านะครับตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะครับ เที่ยวไปเที่ยวมาหาหลวงพ่อลุ่งนะครับครับไปศึกษา นะครับ การทำมีดนะครับหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมนี่เป็นพี่น้องกันนะครับ ท่านก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่กันนะครับ นะครับ หลวงพ่อเดิมไปเห็นหลวงพ่อลุ่งทำมีดนะครับ ก็สนใจนะครับก็ไปเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมจากนะครับ หลวง หลวง พ่อเทศ หลวงพ่อหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็กลับมานะครับ หาวิชาเล่าเรียนขึ้นมานะครับแล้วก็สนใจนะครับ การทำมีดหมอนะครับก็ไปหาหลวงพ่อลุ่งนะครับนะครับ หลวงพ่อลุ่งทำมีดมาก่อนนะครับนะครับส่วนหลวงพ่อเดิมนั้นมาทำทีหลังนะครับ นะครับแล้วก็ เที่ยวไปเที่ยวมาด้วยขี่หลังช้างหลังช้างหลังม้าอย่างนี้นะครับนะครับ จากวัดหนองโพมาวัดหนองสีนวลก็ไกลโขอยู่นะครับ นะครับเกือบยี่สิบกิโลนะครับ เที่ยวไปเที่ยวมานะครับ นะครับ มาก็มาศึกษาการทำมีดนะครับ ทีแรกนั้นหลวงพ่อเดิมนะครับ ทำมีด นะครับที่วัดหนองสีนวลก่อนนะครับ ได้ทีละยี่สิบ สิบกว่าเล่มอะไรอย่างนี้นะครับก็กลับไปที่วัดนะครับ ระหว่างทำอยู่ที่วัดหนองสีนวลนั้นนะครับก็ปลุกเสกพร้อมกัน ปลุกเสกด้วยกันนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ นะครับมีดเล่มแรกรุ่นแรกนี้นะครับก็ ปลุกเสก ที่วัดหนองสีนวลด้วยวัด นี่นะครับอยู่ที่วัดหนองสีนวลนี้นะครับ ทั้งสององค์นะครับสองอาจารย์นี้นะครับหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมนี้นะครับ ปลุกเสกด้วยกันนะครับที่วัดหนองสีนวลแล้วก็ หลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็นำกลับไปที่วัด นะครับ ได้สิบกว่าเล่มยี่สิบเล่มแล้วก็กลับไปที่วัดนะครับ หลวงวัดหนองโพนะครับแล้วก็ ไปปลุกเสกด้วยตัวเองอีกนะครับจึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ นี่นะครับใหม่ก็มีอยู่หวายนี่นะครับเพราะว่าอันเก่ามันผุนะครับรอยก็ติดกาวไว้อย่างนี้นะครับ นะครับแกะไม่ออกนะครับ นอกจากจะใช้มีดเหลาออกนะครับก็ไม่กล้านะครับเอาไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าไม้มันค่อนข้าง เก่ามากนะครับนะครับร้อยกว่าปีอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ ใครเคยเห็น มีดเก่าไม้เก่านะครับ นะครับ นี่แหละครับ เล่มนี้เลยนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ นะครับ ห้านิ้วแค่นั้นเองนะครับนี่นะครับไม่ถึงด้วยครับขาดนิดหน่อยนะครับ นะครับเป็นมีดแค่ นิดเดียวนะครับสั้นกว่าปากกาหน่อยนึงนะครับนะครับ ครับ สวยงามนะครับศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอนนะครับ อธิปลุกเสกอธิษฐานจิต นะครับ สองเกจิอาจารย์ดังนะครับ นะครับ หลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อเดิมนะครับและหลวงพ่อเดิมก็นำกลับมา ปลุกเสกที่วัดอีกอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับมีดเล่มนี้นะครับได้มาจากแถวแถวหน้าวัดหนองโพนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าต่อกันมานะครับว่าได้รับมาจากมือหลวงพ่อเดิมเลยนะครับที่วัดหนองโพนะครับ นะครับลูกหลานได้ยินได้ฟังมาเล่ามานะครับนะครับ นะครับ เราดูความสวยงามภายนอกแล้วนะครับนี่นะครับความสวยงามเก่าๆนะครับนะครับเข้มขลัง นะครับ เราไปพึ่งพาพุทธคุณต้องเอาอย่างนี้นะครับนะครับ พึ่งพาพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ทำน้ำมนต์ทำพิธีต่างๆนะครับ ในด้านพุทธคุณนั่นก็คือปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัด เจ็บป่วยโดยที่หาสาเหตุไม่เจอนะครับ นะครับ เราสงสัยเราคิดว่านะครับ จะโดนของโดนอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ยังมีอยู่นะครับพวกปล่อยของนะครับเรียนของนะครับ นะครับแต่เรามีมีดของหลวงพ่อเดิม ปลุกเสกพร้อมกันกับหลวงพ่อลุ่งอย่างนี้นะครับ ยิ่งไว้วางใจศักดิ์สิทธิ์ อย่างนี้ไม่ต้องถามแล้วครับว่า ทันยุคไหมนะครับ ร้อยกว่าปีนี่นะครับ นี่นะครับเรียนรู้ด้วยกันทำมาด้วยกันนะครับ พอ ทำเก่งแล้วหลวงพ่อก็กลับมา ทำโรงตีมีดที่วัด หนองโพอย่างนี้นะครับรุ่นต่อไปนะครับแต่รุ่นนี้นะครับ ทำที่วัดหนองศรีนวลนะครับ โดยหลวงพ่อเดิมก็ไปเรียนรู้ที่นั่นนะครับ นะครับเรามาดูภายในกันนะครับ ความ นี่นะครับไปรัดไว้มาใหม่มันก็แน่นๆหน่อยนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ ดูครับ อย่างนี้ไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับนะครับ ดูครับ ความเก่าความแห้งของไม้นะครับเบาเลยนะครับ ลอยน้ำสบายๆเลยนะครับเหมือน ลอยกระทงเลยนะครับวางลอยน้ำอย่างนี้นะครับ ครับเก่ามากเข้มขลังนะครับถ้าใครได้ไปนะครับแนะนำ ให้ไปใส่ปอกเงินหรือปอกนาคนะครับ สวมเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็มีแผ่นตะกรุดนะครับ ตะกรุดขนาดนี้ก็มีนะครับ เอามาหุ้มมาห่อนะครับแล้วก็ ให้ช่างไป เชื่อมหรือตีพับนะครับ รักษาไว้นะครับ นี่นะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ แม้แต่ไม้อย่างนี้นะครับ นะครับเราต้องรักษาไว้นะครับความเก่านะครับ นะครับ สวยงามนะครับหาแผ่นตะกรุดนะครับ ผมแนะนำนะครับตะกรุดหลวงพ่ออะไรก็ได้นะครับตะกรุด ทองเหลืองนะครับ มาห่อมาหุ้มไว้นะครับ ไปให้ร้านเขาเชื่อมเขาทำอะไรก็ได้นะครับตีพับไปนะครับห่อไว้นะครับ นะครับ อนุรักษ์ นะครับนี่นะครับเรามาดูใบมีดกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีดรุ่นแรกของหลวงพ่อเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับไปสร้างที่วัดหนองศรีนวลนะครับ ก็ออกลายคล้ายๆกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ เนื่องจากว่า นะครับทำที่นู่นนะครับ นะครับศิลปะทางนู้นนะครับศิลปะทางหลวงพ่อลุ่งนะครับนะครับแต่ว่าเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ นี่นะครับขี่หลังม้าหลังช้างไปเพื่อไปเรียนรู้นะครับไปทำนะครับ แล้วก็ปลูกเสกที่วัดหนองศรีนวลแล้วยังกลับมาปลูกเสกที่วัดหนองโพอีกนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ดูครับตะกรุดสามดอกนะครับ นะครับ ฝังตะกรุดไว้นะครับ นะครับ ความตามความเชื่อนะครับ ว่า นะครับ ถ้าเราทำน้ำมนต์ขับไล่พวกผีปีศาจอะไรแล้วนะครับมันจะไม่ย้อนกลับมาหาตัวเรานะครับนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับลายสวยงามนะครับนะครับ ใครเห็นตามตลาดตามแผงตามอะไรก็คิดว่านะครับเป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ และก็ ไปทำที่วัดหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่นะครับมีดเล่มนี้นะครับเจ้าของ คือรุ่นเหลนเขาแล้วนะครับ พูดให้ฟังนะครับ นะครับ ว่า คุณปู่คุณนั้นนะครับ รุ่นแรกนั่นนะครับรับ มาจากมือหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับปู่เฒ่าปู่แก่นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับปอกตัวนี้เป็นเงินนะครับนะครับ จึงไม่มีสนิมขึ้นเลยนะครับ ร้อยกว่าปีนี่นะครับ นี่นะครับคาบไข่ขึ้นมานี่นะครับ ใช้เวลานะครับ ดูครับการเข้าคลั่งมีดนะครับ นี่นะครับ ในด้ามมีดนี้จะมีมวลสารต่างๆเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ อย่างแน่นเลยนะครับนะครับด้ามนี้นะครับเป็นเขากวางนะครับ เขากวางที่มันแตกแขนงขึ้นมานะครับ นะครับเขาใหญ่ๆแล้วมันจะแตกแขนงขึ้นมานะครับ นี่แหละครับเขามาทำด้าม มีดหมอ มีดเทพศาสตราอย่างนี้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับด้ามมีดนี้นะครับ จะมีรอยฝนอยู่นะครับ นะครับ รอยตามความเชื่อโบราณนะครับ สมัยก่อนไข้เป็นอะไรไข้ปงไข้ป่าไข้ อะไรอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ฝน นะครับ แต่ไม่ใช่ฝนเยอะนะครับ แค่เอาไปขีดขีดกับหินนะครับ แล้วก็มาใส่น้ำ นะครับ ให้ดื่มนะครับ ทำน้ำมนต์ให้อาบ อย่างนี้นะครับ นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทั้งสองเล่มวันนี้นะครับ เกจิอาจารย์ นะครับ มีดยุคต้นๆนะครับ มีดรุ่นแรกของหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจนะครับ เอาไปทำน้ำมนต์ทำน้ำมันนะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆมาเปิดเจอก็นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ นะครับ ท่านที่จะโทรมาคุยพูดคุยปรึกษาอะไรกันก็นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ